Like a Hellcat.
ครับผมถั่ว Box Monster ครับ พอดีว่าคลิปนี้กำลังว่างครับเลยหาอะไรทำนะครับ นี่จะมาสอนเสียงนกนะครับ เสียงนกครับก็ถ้าอยากทำเสียงนกให้ได้ครับ ต้องฝึกตามผมนะครับ ใครถนัดข้างไหนก็เอาขึ้นมืออย่างนี้ครับ ขึ้นมือมาอย่างนี้ ผมถนัดข้างขวาผมเอาขึ้นมาอย่างนี้ครับ งั้นใช้มือซ้ายครับใช้มือซ้ายกบไปอย่างนี้ครับ พอกบนี้เสร็จปุ๊บ กำบิดอย่างเงี้ยบิดไปเลยครับ นะครับบิดให้แน่นให้แน่นที่สุดเลยครับ ห้ามมีลมออกนะครับ ไม่ใช่ตรงปล่อยรูตรงนี้อย่างเดียวครับ จากนั้นก็ นี่ครับถ้าเกิดยังทำไม่ได้เป็น ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ขยับมือไปเรื่อยอย่างเงี้ยขยับอย่างนี้เรื่อยๆ จนกว่าจะได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์